อ่านในใจบทเรียนเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้าง สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่าหน้าต่างที่เปิดกว้างกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าหน้าต่างที่เปิดกว้างคืออะไร เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คำถามยอดนิยมที่ผู้ใหญ่มักถามเด็กอยู่เสมอว่า โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
แก้วอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ้โห แม่ชบาแก้ว คิดได้ยังไงนี่
พ่อคะแม่ชบาแก้วน่ะเป็นชื่อของช้างนะคะแต่ลูกสาวพ่อชื่อแก้วค่ะ
แก้วคิดได้อย่างไรหรือ ก็เพราะแก้วชื่นชมในพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์เพียงพระองค์เดียวในโลก ผลงานทางวิทยาศาสตร์ของพระองค์มีมากมายซึ่งได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลจากนานาประเทศหลายรางวัล เช่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ องค์กรนักประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรป ณ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลดีเด่น จากโครงการน้ำมันไบโอดีเซล สูตรสกัดจากน้ำมันปาล์ม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ร่วมกับองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลด้านการศึกษาวิจัย การทำฝนเทียม และพัฒนาดัดแปรสภาพอากาศ แก้วตั้งใจไว้ว่าจะดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้ได้ แต่กว่าจะถึงตอนนั้น แก้วขอเริ่มจากงานเล็กๆไปก่อนก็แล้วกัน เช้าวันหยุดนี้แก้วรับอาสาทำข้าวต้มเป็นอาหารมื้อเช้า ขณะที่ใช้ทัพพีคนข้าวไป คอยเติมน้ำไป แก้วเห็นจานข้าวเหนียวนึ่งที่ค้างมาจากเมื่อวาน แก้วมองข้าวต้มสลับกับข้าวเหนียวนึ่ง ถ้าข้าวสองชนิดนี้มาผสมกันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ แก้วมือไวเท่าความคิด คว้าข้าวเหนียวมาครึ่งหนึ่ง เม็ดข้าวต้มจะบานแล้ว แก้วบีข้าวเหนียวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยลงในหม้อ ใช้ทัพพีคนข้าวให้เข้ากัน เติมน้ำอีกนิดไม่ให้ข้าวต้มแห้ง พอน้ำเดือดก็ปิดไฟ ข้าวต้มคำแรกที่เข้าปากพ่อ พ่อทำท่าเหมือนไม่แน่ใจ เลยตักข้าวเปล่าๆเข้าปากอีกคำ เอ๊ะ ทำไมข้าวต้มอร่อยจัง ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม หอมด้วย ซื้อข้าวยี่ห้ออะไรมาเนี่ย
อร่อยจริงด้วยก็ข้าวที่กินทุกวันนี่แหละต้มทุกทีทำไมไม่อร่อยเหมือนวันนี้แม่นักวิทยาศาสตร์ทดลองอะไรอีกจ๊ะ
แม่นักวิทยาศาสตร์ปิดปากหัวเราะยังไม่บอกตอนนี้ ต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน จนกว่าแก้วจะทดลองใหม่ หาสูตรที่ลงตัวกว่านี้ คราวนี้เป็นข้าวต้มกับข้าวเหนียวนึ่ง แต่คราวหน้าจะเป็นข้าวสารเจ้ากับข้าวสารเหนียว ถ้าเอามาต้มด้วยกัน จะเป็นข้าวต้มที่อร่อยกว่าไหมหนอ นักวิทยาศาสตร์น้อยยังสนุก ลองเปิดตู้เย็นดูสิ มีอะไรบ้าง นั่นไงมะพร้าวครึ่งซีกที่ยังไม่ได้ขูด ถ้าเอามาขูดให้เป็นฝอย คลุกน้ำตาล แล้วกินกับข้าวตังทอด คงอร่อย ข้าวตังไม่มี แต่ข้าวเหนียวยังเหลืออยู่ แก้วหยิบข้าวเหนียวมาปั้นให้แบนๆพอคำ เรียงลงกระด้ง แล้วนำไปผึ่ง แก้วพลิกกลับให้แห้งอย่างทั่วถึง พอตกบ่าย ข้าวเหนียวก็แห้งแข็ง พร้อมที่จะทอดทำเป็นข้าวตัง แก้วเทน้ำมันลงกระทะ พอน้ำมันร้อน ก็ใส่ข้าวเหนียวแห้ง สองถึงสาม ชิ้น ลงไปทอด ไม่น่าเชื่อ ข้าวเหนียวพองตัวขึ้น จากที่ปั้นพอดีคำ กลายเป็นพองใหญ่อีกเท่าตัว พอใช้ตะหลิวพลิกกลับด้าน อ้าว ข้าวเหนียวแยกตัวออกจากกันเป็นชิ้นใหญ่บ้าง เล็กบ้าง กลายเป็นข้าวพอง ลอยเต็มกระทะ ต้องใช้ตะแกรงตักขึ้น ลองทอดใหม่ก็เป็นแบบนี้อีก ชิมดูก็กรอบอร่อย และยังกินกับมะพร้าวคลุกได้ เพียงแต่หน้าตาข้าวตังเปลี่ยนจากแผ่นกลายเป็นเม็ดข้าวกรอบไป การทดลองคราวนี้ แก้วอาจไม่ประสบผลสำเร็จ แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายให้ต้องค้นคว้าต่อไป ทำอย่างไรข้าวถึงจะไม่แตกตัว เกาะยึดติดกันเป็นแผ่น คงต้องค้นคว้าหนังสือในห้องสมุด หรือสอบถามจากผู้รู้ต่อไป เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าจะมีการทดลองอะไรจากแก้วอีก ครอบครัวแก้วชอบไปวัด นอกจากจะไปทำบุญแล้ว พ่อกับแม่ยังชอบสนทนาธรรมกับพระที่วัด เพื่อนำข้อคิดดีๆ มาเป็นหลักในการดำรงชีวิต ขณะที่พ่อกับแม่สนทนาธรรมอยู่นั้น แก้วออกเดินสำรวจรอบวัด เพื่อจะมีข้อมูลดีๆ มาเป็นหัวข้อทดลองได้อีก หลังโรงครัว แก้วเห็นกระด้งตากข้าวสวยที่รับประทานไม่หมดวางเต็มลาน ตากทำไม ตากแล้วเอาไปทำอะไร สงสัยใคร่รู้ต้องหาข้อมูล โน่นไง คุณป้าแม่ครัวคนหนึ่งกำลังยกกระด้งข้าวออกมาตากเพิ่ม แก้วเข้าไปยกมือไหว้แล้วถามข้อสงสัย
อ๋อ ข้าวพวกนี้เนี่ยเหรอ เหลือจากพระฉันและคนรับมากินแล้ว จะทิ้งก็เสียดาย ป้าเลยเอามาผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเอาไปหุงใหม่ ใช้เลี้ยงคนในวันต่อไป ทำได้ยังไงคะ ข้าวหุงแล้วหุงอีก จะทำได้เหรอคะ ทำได้สิ ป้าทดลองทำมาแล้ว
ก่อนคุณป้าแม่ครัวจะเล่า นักวิทยาศาสตร์น้อย รีบหยิบสมุดเล่มเล็กและปากกา ขึ้นมาเตรียมจดทันที อุปกรณ์สองอย่างนี้แก้วจะมีติดตัวตลอด เพื่อบันทึกเรื่องที่น่ารู้ น่าสนใจ แก้วบันทึกได้ดังนี้ นำข้าวสุกมาแช่ในน้ำเกลือ โดยใช้เกลือ สิบ ส่วน ต่อน้ำ เก้าสิบ ส่วน แช่ไว้ สิบ นาที ล้างน้ำอีกทีให้สะอาด ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำไปใส่กระด้ง เกลี่ยให้บาง เวลาตากข้าวจะได้แห้งง่าย ถ้าจะให้ดี ใช้ผ้าขาวบางคลุมอีกที เพื่อกันฝุ่นและแมลง ตากให้แห้งสนิทวันเดียวก็พอ เมื่อจะนำข้าวตากแห้งมาหุง ต้องผสมข้าวเหนียวลงไปด้วย มิฉะนั้นข้าวจะแข็งกระด้าง ไม่อร่อย ใช้ข้าวตากแห้งสี่ส่วน ข้าวเหนียวหนึ่งส่วน ใส่ใบเตยลงไป สองถึงสาม ใบ ก็จะได้ข้าวหอม เหมือนข้าวหุงใหม่รอบแรกเลย
แล้วข้าวเหนียวนึ่งที่เหลือล่ะคะทำได้ไหม ข้าวเหนียวนึ่งก็ปั้นให้เป็นแผ่นๆนำไปตากให้แห้งสามารถเก็บได้นานถ้าจะเอามานึ่งใหม่ก็ต้องล้างให้สะอาดแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนำไปนึ่งหรือถ้าจะให้อร่อยเหมือนหุงครั้งแรกก็นำข้าวเหนียวตากแห้งสี่ส่วนข้าวสารเหนียวหนึ่งส่วนผสมรวมกันล้างน้ำให้สะอาดแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็นำไปนึ่งคนกินไม่รู้หรอกว่าข้าวเนี่ยนึ่งเป็นครั้งที่เท่าไหร่
แก้วกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี นึกกระหยิ่มในใจ แก้วได้ข้อมูลในการทดลองมาอีกมากมาย ถึงแม้ว่าข้อมูลนั้นผ่านการทดลองมาแล้ว แต่แก้วก็ยังอยากทดลองซ้ำ เพื่อให้ได้ผลที่เป็นข้อยืนยันจากการค้นพบของตนเองอีกด้วย เรื่องของข้าว ซึ่งเป็นพืชคู่กับชีวิตคนไทย ยังมีอีกมากมายที่ให้ทดลองค้นคว้าวิจัย แก้วอยากจะทดลองต่อไป เพราะเมืองไทยได้ชื่อว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของโลก ข้าวนั้นสามารถแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆ ที่จำเป็นต่อชีวิตได้อีกมากมาย
อ้าวตายจริงแก้วลืมสนิทเลยลืมถามคุณป้าแม่ครัวว่าแล้วจะทำข้าวเหนียวให้เป็นข้าวตังที่ทอดแล้วไม่แตกได้ยังไง เอาไว้มาวัดคราวหน้าแล้วแก้วจะมาหาคำตอบตอนนี้ให้เพื่อนๆช่วยกันทดลองหรือหาคำตอบไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะคะ
ฟังเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้างกันไปแล้ว การเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆครับ ก่อนอื่นก็ต้องรู้จักสังเกตนะครับ